ดูกันว่าราก ของไอ้ต้นตีนเป็ดจะเยอะไหมครับ มาดูนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ โอ้โห นี่ไม่ใช่ อันนี้ สามารถไปทำแบบได้ดีมากนะครับ มันต้นมันใหญ่มากครับ ที่โรงเรียนก้านเหลืองดงนะครับ ตอนนี้กำลังปรับ ภูมิทัศน์นะฮะ จัดทำสนามนะครับ สนามฟุตบอลนะครับ11คนนะครับ ใหญ่มากครับ